ณ ห้องประชุมอาคารปลูกศรัทธาวัดพระธรรมกาย ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองสอง ได้จัดโครงการประชุมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองสอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาวีรวัฒน์ วีรวัฒโก ปริญธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ และได้รับเกียรติจากพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส นายมนชัย ธรรมพิรานนท์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองสอง เป็นผู้กล่าวรายงาน ส่วนนายณฐ ธรรมนิทา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายกล่าวให้การต้อนรับ ซึ่งก่อนจะเริ่มการประชุม ท่านประธานสงฆ์ได้แสดงพระธรรมเทศนา พร้อมทั้งได้นำปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา เพื่อพัฒนาจิตใจและปัญญา ตามแนวทางการดำเนินงานของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข จากนั้นเป็นการบรรยายให้ความรู้จากวิทยากรผู้ทรงเกียรติ ผู้ทรงคุณวุฒิ อาทิ นายชูเกียรติ ช้างสุวรรณ ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอคลองหลวง และนายประสิทธิ์ยกทอง ประธานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำอำเภอคลองหลวง ทั้งนี้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองสอง ได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดทำโครงการประชุมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองสอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน สองร้อยห้า คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดกระบวนการแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการปฏิบัติงาน และสร้างการให้บริการเชิงรุกในชุมชน อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม ให้ปฏิบัติงานร่วมกันอย่างมีคุณภาพ และสร้างการให้บริการเชิงรุกด้านสุขภาพ ป้องกันโรค และการฟื้นฟูสมรรถภาพของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายค่ะ
ก็ต้องขอบคุณนะฮะทางวัดธรรมกายที่ให้สถานที่นะครับแห่งเนี้ยที่มามีการอบรมเกิดขึ้นผมเองให้ความสำคัญอย่างมากนะครับกับสุขภาพของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นโครงการนี้เกิดขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะพี่น้องอสมเนี่ยน่าห่วงเพราะเขาเป็นแนวหน้าในการคัดกรองตามงานต่างๆเพราะฉะนั้นก็ได้แต่การฝึกอบรมแค่นี้คงให้ความรู้นะครับแล้วก็นำไปใช้ดูแลประชาชนก็ต้องดูแลตัวเองให้ถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของอบจ.
ยี่สิบสี่ แห่งรพสตที่มาอยู่กับอบจผมยืนยันว่าเราจะดำเนินการพัฒนาไปให้เป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กนะเหมือนเช่นบึงยี่โถ เพราะตอนนี้โรงพยาบาลประจำอำเภอต่างๆแออัดไปหมดแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นลาดหลุมแก้วหนองเสือลำลูกกาแออัดไปหมดนะครับเพราะนั้นรพสตทั้งยี่สิบสี่แห่งจะเกิดประโยชน์อย่างสูงนะครับวันนี้เราตั้งใจที่จะพัฒนาแล้วก็ที่สำคัญที่สุดศูนย์กู้ภัยของอบจต้องเกิดขึ้นนะครับโดยอบจจะเป็นแม่ข่ายแล้วจะมีลูกข่ายทุกอำเภอสิบสี่แห่งนะครับเวลาพี่น้องประชาชนบาดเจ็บอุบัติเหตุหรือบาดเจ็บต้องการความช่วยเหลือเราพร้อมที่จะเอารถ ฉุกเฉินเข้าไปดูแลไปรับส่งโรงพยาบาลถึงที่อันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังเพราะนั้นการอบรมครั้งนี้เกิดประโยชน์แน่นอนแล้วก็จะต่อยอดไปถึงรพสตอื่นๆพี่น้องอสม ทั่วจังหวัดปทุมธานีนะครับต้องได้รับการอบรมแนวทางที่ถูกต้องในการปฏิบัตินะ